สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกมารับประทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟรสเลิศ ในซอยแจ้งวัฒนะ14 เลี้ยวเข้าไปประมาณ 500 เมตรอยู่ซ้ายมือ ลูกชิ้นปลากรอบเด้งไม่คาว ลูกชิ้นกุ้งเป็นกุ้ง ฮือก๊วย หมูสับ หมูชิ้น เครื่องใน เรียกว่าอร่อยครบเครื่องเรื่องก๋วยเตี๋ยวปลาเชียวละ
ที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
เปิดทุกวันครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็น้ำใสครับ
เปิดหรือเปล่าอ๋อ น้ำใส
สามอย่าง
อันนี้เข้ามาจากปากซอยประมาณสักกี่กิโลฮะ
ประมาณสัก500 เมตรครับ
อ๋อครับ
ครับผมอยู่ประมาณกลางๆซอย
วัตถุดิบพวกนี้นี่ทำเองหรือว่ารับมาฮะ
ลูกชิ้นปลาสั่งทำครับ
สั่งทำนะ
ใช่ครับสั่งทำพิเศษ
สูตรจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะ
ใช่ครับ
อร่อย มากินอยู่ประจำ
<laughs> ร้านเปิดมา 30 กว่าปีแล้วครับ
เปิดมา30 กว่าปีนะครับ
ใช่
ขายที่นี่ตลอดหรือเมื่อก่อนขายที่ไหนมาก่อนนะ
ขายที่นี่มาตลอดเลยครับตั้งแต่เริ่มเลยครับ
ขายมา 30 กว่าปีนะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
และยังมีอาหารจานเดียวอีกมากมาย อาหารจานเด่นที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา เย็นตาโฟ พวกเส้นเล็กต้มยำ เส้นใหญ่ต้มยำ น้ำแห้ง ขายกันมากว่า 30 ปี เป็นที่ชื่นชอบของคนที่มากินทั้งใกล้และไกล แบบนี้เราต้องกระดิกมาชิม วันนี้ลองลูกชิ้นปลาเส้นเล็กต้มยำ ลูกชิ้นปลาเด้งดึบๆ เคี้ยวอร่อยปาก ไม่มีกลิ่นคาวมารบกวน เส้นลวกมากำลังดี เหนียวหนึบๆ ไม่เละหรือแข็งจนเกินไป อยากกินลูกชิ้นปลาหรือเย็นตาโฟ ขอแนะนำร้านนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ